สวัสดีครับ ผมโค้ชไก่นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการสมัครนะครับผ่าน link นะครับ ธุรกิจ UltimateInnotech นะครับ วิธีการสมัครนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าเรานะครับ สนใจธุรกิจแล้วเราเนี่ยคือต้องการที่จะเรียกว่าเปิดรหัสธุรกิจนะครับ ใน UltimateInnotech นะครับ วันนี้นะครับให้เราเนี่ยนะครับอขอ link กับทาง ผู้แนะนำเรานะครับ พอเราได้ link มาปุ๊บนะครับ เราก็จะต้องกดไปที่ link ครับนะฮะกดที่ link หนึ่งที มันก็จะขึ้นหน้านี้ครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้านะครับ sales page ที่บริษัทเนี่ยทำให้เราฟรีหลังจากที่เราสมัครแล้วนะครับ เป็นหน้า sales page สวยๆแบบนี้เลยครับ แนะนำเกี่ยวกับธุรกิจทั้งหมดเลย แบบนี้สวยไหมครับอ่าทีนี้พอเราดูแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่า register นะครับ ซึ่งเป็นช่องสีฟ้านะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกด register นะครับ ก็จะมีตัวสินค้าให้เราเลือกสินค้าที่เราต้องการ นะครับ อยากจะทำธุรกิจนะครับ ให้เราเลือกสินค้าให้ครบ นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ พอเราเลือกสินค้านะครับ เราก็ไปดูคะแนน พี วี ว่า มันเป็นคะแนน พี วี ที่ เราเนี่ย นะครับ คือ ครบพร้อมต้องการที่เราเนี่ยอยากจะทำธุรกิจ หรือไม่นะครับอ่าถ้าสมมุติเราต้องการเปิดเป็นรหัส เอส วี พี นะครับ เราก็ต้องซื้อให้ครบ เก้าพัน คะแนน นะครับ ในบิลแรกแล้วก็บิลเดียวนะครับ ทีนี้พอหลังจากเรานะครับ ซื้อสินค้าเสร็จแล้ว เลือกสินค้าครบแล้วนะครับ เราก็เลื่อนมาในข้อมูลส่วนตัวนะครับ ซึ่งเราจะกรอกข้อมูลตามบัตร เราเลยนะครับ กรอกตามเครื่องหมายจุดสีแดงที่อยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าอันไหนที่ไม่มีดอกจันสีแดงที่อยู่ด้านหลัง นะครับ คืออันอันนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้นะครับแต่ทุกอันที่มีสีแดงเนี่ยคือเราจำเป็นต้องกรอกอย่างชื่อนามสกุลเนี่ยครับ สมมุติชื่อนามสกุลเนี่ยมันจะมีชื่อสองแบบครับ มันมีชื่อที่ตามบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็มันจะมีชื่อที่เป็นชื่อทางธุรกิจ อย่างใครหลายคนที่ไม่อยากจะ เรียกว่าประสงค์ออกนามให้บุคคลอื่นเห็นชื่อเรา แล้วก็ใช้ชื่อทางธุรกิจนะครับ พอรหัสในโค้ดเราเนี่ยมันจะขึ้นชื่อทางธุรกิจ สมมุติผมตั้งชื่อทางธุรกิจนะครับ ว่า นาย เงินทองนะครับ อ่า ชื่อมันก็จะขึ้นชื่อว่าเงินทองเลยนะครับ มันจะไม่ ขึ้นชื่อตามบัตรประชาชนเรา มั่งมีสีสุขนะครับ หลังจากนั้นเราก็กรอกวันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชน โทรศัพท์ นะฮะ ส่วนอีเมลเนี่ย ผมแนะนำนะครับ ทุกท่านเนี่ยให้กรอก นะครับ ให้ครบทุกตัวอักษรกรอกแบบเป็น manual นะครับ Copy มาไม่ได้นะครับ อีเมลให้กรอกแบบ manual แล้วก็อีเมลเนี่ยนะครับ คือเวลาเราใส่ ดอท คอม มีจุดได้ แต่ระหว่างอักษรอีเมลทั้งหมดเนี่ยคืออักขระคือไม่มี dot นะครับ อ่า ทีนี้ ข้อมูลธนาคาร ผู้รับผลประโยชน์นะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่ทีหลังก็ได้นะครับ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ที่อยู่ที่เราจัดส่งนะครับ ก็คือสามารถกรอกใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ พอใส่ครบตามนี้แล้วนะครับ เรากดบันทึกครับหนึ่งครั้งที่เป็นเครื่องหมายสีเขียว อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นในหน้าของการลงทะเบียน หลังจากนั้นมันก็จะพาเราเข้าไปสู่ในหน้าจ่ายเงินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวติดตามฟังคลิปสองต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสองขึ้นมาครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปสองนะครับ เป็นวิธีการชำระเงินนะครับ ผ่านช่องทาง Pay Solution นะครับ ซึ่งการชำระเงินผ่านช่องทาง Pay Solution เนี่ยนะครับ มีการชำระเงินที่หลากหลาย แล้วก็ได้หลายสกุลเงินนะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มต้นครับวันนี้นะฮะ การชำระเงินผ่านช่องทาง Pay Solution เนี่ย คือผมอยากแนะนำให้ชำระเงินผ่านช่องทางบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต หรือเรียกว่าบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะชำระเงินผ่านพร้อมเพย์นะครับ True Wallet หรือช่องทางอื่นๆนะครับ ที่ทางเราเนี่ยมีให้ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวการชำระเงินนะครับ ผ่านช่องทางที่เรียกว่าเป็นบัตรเดบิตก่อนแล้วกันนะครับ ที่ง่ายที่สุดนะฮะ ทีนี้การช่องการชำระเงินผ่านช่องทางบัตรเดบิตนะครับ คือมันก็จะมีบัตรให้เราเลือกนะครับ ว่าเวลาพอเราเลือกเสร็จปุ๊บนะฮะ มันก็จะมาที่ Visa Mastercard เจ ซี บี อ่า China Union Pay นะครับ คือให้เราเลือกตามบัตรของเรานะครับ สมมุติของผมอ่ะเป็น Mastercard คือผมก็จะเลือก Mastercard ครับ อ่า พอหลังจากผมเลือก Mastercard เสร็จ ผมก็จะใส่ชื่อผู้ถือบัตรนะครับ ผมก็จะพิมพ์ชื่อผมลงไป เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ อ่า แค่ชื่อเฉยๆนะครับ อ่า เป็นชื่อ nickname ของเรา นะฮะ อ่า หลังจากนั้นผมก็ใส่หมายเลขบัตรลงไปครับ หมายเลขบัตรนะครับ สิบหก ตัวนะครับ หมายเลขบัตรนะฮะ อ่า อันนี้เราต้องดูหมายเลขดีๆนะครับ เพราะว่าถ้า อ่า ถ้ากรอกผิดเนี่ยนะครับ กรอกผิดเนี่ยมันก็จะ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ อ่า นะครับ ต้องดู ต้องดูหมายเลขของเรานะฮะ ดีๆนะครับ โอเค หลังจาก กรอกหมายเลขบัตรเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากรอก นะฮะ วันเดือนปีหมดอายุนะครับ ให้เรากรอกวันเดือนปีหมดอายุ นะครับ เรากรอกวันเดือนปีหมดอายุได้เลย นะครับ อ่า แล้วกรอกเลข ซี วี วี นะครับ หลังบัตรนะครับ อ่า เลข ซี วี วี หลังบัตรมันจะมีแค่สามตัวนะครับ กรอกให้กรอกให้ถูกนะครับ อ่า กรอกให้ถูก แล้วก็ใส่อีเมลครับ แล้วก็ใส่อีเมล นะครับ หลังจากเราใส่ตัวเลขหมายเลขครบแล้วนะครับ เราก็ยืนยันครับ อ่า พอยืนยันเสร็จปุ๊บ นะครับ มันก็จะมาหน้าจ่ายเงินครับ อ่า พอมาหน้าจ่ายเงินปุ๊บ นะครับ เราก็จะต้องกดนะครับ request โอ ที พี ด้วยนะครับ อ่า กด request โอ ที พี นะครับ คือ อ่า ตัวของ บัตรที่เราจ่ายเงินนะครับ ต้องตรงกับมือถือเครื่องที่เราอ่ะ คือใช้ดำเนินการเลยนะครับ เพราะว่าคือมันจะมีหรือมือถือมือถือเครื่องที่เราใช้ดำเนินการเนี่ยต้องอยู่กับตัวเราด้วยนะครับ มันจะมีหมายเลข โอ ที พี นะครับของแบงก์อะฮะส่งมาให้เราครับ อันนี้ของผม หกสี่ศูนย์สามเก้าแปด อ่ะผมก็ใส่ครับ ใส่ลงไปครับ หกสี่ศูนย์สามเก้าแปด โอเคนะฮะ หกสี่ศูนย์สามเก้าแปด นะครับ โอเค ใส่ตัวเลข โอ ที พี ให้ถูกนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกนะครับ แล้วมันก็จะมีระยะเวลาของตัวเลขเนี่ยว่าคือให้เวลากี่นาที นี่เขาให้เวลาผมหนึ่งนาที อ่ะ ผมก็ต้องรีบใส่ให้ครบ นะฮะ ถ้าไม่ครบก็ต้องขอเลข โอ ที พี ใหม่ แล้วกด submit ครับ กด submit ได้เลย นะครับ อ่า พอกด submit เสร็จปุ๊บ มันก็จะไปหน้า ชำระเงินนะครับ อ่า พอเรานะครับ เราจ่ายเงินเสร็จนะครับ พอหน้าจ่ายเงินเนี่ยนะครับ เอ่อ มันก็จะเข้ามา ในหน้าของ เอ่อ รหัสสมาชิกนะครับ เราก็จะได้เลขรหัสสมาชิกนะครับ ชื่อนามสกุล และคือรหัสผ่านก็คือเลขบัตรประชาชนสี่ สี่ตัวท้ายของเรานะครับ อ่า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ จะสามารถที่จะเข้าระบบ ได้เลยนะครับ เรามีรหัสอย่าง เรียกว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ